อ้าว พ่อเลี้ยงมาใหม่วะเนี่ย
โดนทัวร์ตามอะโดนคุกคาม
เอาแล้วนี่ทัวร์มาด้วยหรือเปล่า
ไม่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 กูแอบเข้ามา
ดูดีได้ใช่ไหม
เออดูดีแล้วดูดีแล้วดูดีแล้ว
อ่ะแล้วมีธุระอะไรอ่ะ
ก็เห็นวาทิตอะ ขายอาวุธใช่ป่ะ ก็เลยต้องหาอาวุธป้องกันตัวอะอยากได้อาวุธอเนกประสงค์วาทิตช่วยหน่อยดิ
กูบอกมึงแล้วว่ามึงอย่าปากดีมึงไปแฉใครไม่แฉไปแฉขั้วอำนาจเดิม
หูยกล่องมันใหญ่
รักษาไว้ดีของไม่ได้หาง่ายๆเนี่ยอาวุธชิ้นเนี้ยเอาไปจ่อปากใคร
<laughs>
ปากมันก็อ่อนทันทีจากเดิมปากแข็งเนี่ยมันจะอ่อนระทวยทันทีเลย
อาอาเลยไหม
และนี่ลงยันใช่ลงยันมาไว้ด้วย
อ่า
จากหน้าด้านๆเนี่ยหน้าจะบางทันที จากเดิมที่มันเป็นโจรเป็นอะไรมาก่อนเนี่ยความลับมันจะหลุดรั่วไหลเพราะตัวนี้ทันที
อ่า
ถ้าคุยไม่รู้เรื่องจับฝั่งนี้ปุ๊บฟาด
อ่า อย่างนี้ได้เลยใช่ไหม
ได้เลย ตัวนี้แล้วราคาไม่แรง
อืมอืม
ผมให้เอาไปใช้ก่อน
อืม
ให้ไปใช้ก่อนถ้าได้เรื่องแล้วจึงค่อยเอาตังค์มาให้ผมก็ได้
ไหนไหนลองใช้เลยสิ
ฮะ
ไหนลองใช้ในปากอ่อนยังปากอ่อนยังไงเนี่ย
ให้ผมใช้เลยเหรอ พ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยง อยากรู้อะไรถามได้เลยจ้า
มา
ถามได้เลยเป็นไรวะเนี่ยบอกแล้วของเขาแรง
มียันกันผีด้วยใช่ไหมเนี่ยมีอักขระด้วยใช่ไหม
ใช่ ผีไม่เท่าไหร่ต้องการคน
กันคนนะ
ตอแหลได้กันคนตอแหลได้ไอ้พวกที่จะมาหาผลประโยชน์เกาะกินประเทศเนี่ยตัวนี้ดีเลย
อ่า อ่า อ่ะเดี๋ยวผมจะได้เอาไปไล่สัมภาษณ์นักการเมืองให้หมดเลย
ใช่
โอเคขอบคุณมากนะวาทิต
ได้ ครับ
ตามนั้นแหละ